สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับแม่ใหญ่ธนาธรเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แม่ใหญ่ธนาธรอยู่ทงหน้าค่ะ พี่น้องอยู่ทงเขาหน้าปังเนาะค่ะสิเอามาเว้ามื้อนี้สิเอามาเว้าให้พี่น้องฟังระหว่างข้าวเจ้านาปังกับข้าวเหนียวนาปังค่ะพี่น้อง ซึ่ง ข้าวเหนียวนาปังนี่สิงั่นกว่าข้าวเจ้านาปังเนาะค่ะเนาะซึ่งแม่ใหญ่ธนาธรทางนี้เห็นบ่ค่ะพี่น้องเป็นข้าวเจ้าจัดมินหอมเบอร์หาเนาะค่ะเนาะทางนี้ก็สิเป็นข้าวอีเตียแดงหว่านวันเดียวกันวัน ลงกามือเดียวกันหว่านมือเดียวกันค่ะพี่น้องแต่ว่าข้าวเจ้านี่มันสิดอกว่าข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะเป็นทุกสายพันธุ์ค่ะส่วนมากข้าวเจ้านี่สิอายุสั้นอยู่ที่ประมาณ100วันก็จะได้เกี่ยวนะคะ ซึ่งทั้งภาคกลางเพิ่นสิเฮ็ดข้าวหอมปทุมข้าวจัดมินข้าว ที่เป็นข้าวเจ้าแต่หอมปทุมเป็นชัยนาทข้าวประเภทข้าวเจ้านี่แม่ยายธนตามแม่ยายธนศึกษามาเลยมันสิถอกไว้มันจะออกรวงไวกว่าข้าวเหนียวนาปรังค่ะพี่น้อง ซึ่งเพิ่นสิทางภาคกลางกะซั่นเพิ่นสิเวียนเฮ็ดได้บ่ปีละ3เทื่อเนาะค่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดนาปีละ3เทื่อแต่ว่าทางภาคอีสานเฮานี่ส่วนมากสิเฮ็ดนาปีแล้วก็นาปังเฮ็ดได้ปีละ2เทื่อแล้วก็ส่วนมากคนอีสานสิกินข้าวเหนียวหั่นนะก็เลยเฮ็ดแต่ข้าวเหนียวเฮ็ดแต่นาปังข้าวเหนียวค่ะพี่น้องซึ่งทางนี้เห็นบ่ว่าวันพร้อมกันแต่ว่าทางนี้ กำลังสิเริ่มตั้งท้องแต่ว่าข้าวเจ้าทางนี้น่ะ เริ่มออกรวงแล้วค่ะพี่น้องเมียธนาคิดว่าเอ้าข้าวนี่เนาะส่วนมากนี่ข้าวเจ้าเนี่ยมันสิถอกไวกว่าข้าวเดียวข้าวเหนียวนี่มันสิงั่นกว่าสากว่าซึ่งลางคนก็บ่มัก ข้าวเหนียวว่ามันช้ามันออกรวงช้ามันเฮ็ดให้เฮาเปลือกต้องยับเวลาการสูบน้ำดูแลไปอีกยาวนานซึ่งข้าวเจ้านี่มันแป๊บเดียวมันก็ถอกมันก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วเนาะแต่ว่าทาง เฮาอ่ะมันกินข้าวเหนียวหลายกว่าจังซี่นะแล้วก็ตลาดรับซื้อก็รับซื้อข้าวนาปรังข้าวเหนียวหลายกว่ามันก็เลยต้องเฮ็ดข้าวเหนียวค่ะพี่น้องทางนี้ก็คือแม่ใหญ่ธนาธรเอามาปลูกศึกษาเบิ่งเป็นข้าวจัสมินเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะพี่น้องสังเกตว่า จะทยอยออกรวงกันอันนี้อยู่ที่85วันค่ะพี่น้อง ข้าวหอมเบอร์5อยู่ที่85ออกรวงแล้วค่ะพี่น้อง ทยอยออกรวงแต่ว่าออกยังบ่ทันหมดหรอกค่ะแต่ว่าออกแล้วแต่ทางนี้เป็นข้าวเหนียวข้าวอีเตียแดงค่ะพี่น้อง กำลังจะเริ่มมานกำลังจะเริ่มตั้งท้องเองซึ่งมันงั่นกลัวกันนะแม่ค่ะพี่น้อง กำลังคนก็บอกว่า บ่อยากเฮ็ดแต่ว่า แม่ยายทางนี้เพิ่นเฮ็ดจังซี่เนาะค่ะเนาะโดยส่วนมากแม่ยายธนอนก็เลยเอามาให้ฟังว่าโดยส่วนมากแล้วข้าวเจ้าน่ะมันจะออกรวงเร็วกว่าข้าวเหนียวข้าวเหนียวมันจะออกรวงช้ากว่าแล้วก็มันเฮ็ดให้เฮาดูแลไปซึ่งส่วนมากเขาอีเตียแดงนี่ก็สิอายุอยู่ที่100ถ้าหน้าปีนี่สิเป็น120วันค่ะพี่น้องก็เป็นข้าวดอคือเก่าละเอิ้นข้าวดอเนาะข้าวไม่ไวแสงค่ะจะเป็นนาปังก็สิอยู่ที่ประมาณ100อย่างเร็วที่สุด108มื้ออย่างช้าที่สุดก็100อย่างช้าที่สุดก็115วันค่ะเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะอยู่ประมาณอยู่ที่อากาศน้ำล่องเปีย มันหนาวนานเกินไปมันก็ยืดอายุเขาออกไปอีกค่ะพี่น้องแต่ว่าคือสิบ่มีปัญหากับข้าวเจ้าค่ะพี่น้องนี่85วันเขาออกรวง ออกรวงเกือบ 80% แล้วแม่พี่น้อง 70% แล้วล่ะ เพราะว่ายังบ่ทันออกนี่ก็หลายอยู่ ก็สิประมาณ 70% ถ้าเป็นข้าว 90 มื้อก็สิออกเบิดเต็มนี่ล่ะ ถ้าเป็น 100 วันก็คงจะได้เก็บเกี่ยวอยู่ที่ประมาณ 100 วันเศษๆ ก็สิบ่ขาดเหลือบ่กาย 112 13 วันประมาณนี้ค่ะข้าวเจ้า ถ้าเฮ็ดเบิ่งถึงจะรู้ค่ะพี่น้อง ศึกษาแต่ละพันธุ์แต่ละอันนี้ให้ศึกษาด้วยตัวเองนะ แม่เฮ็ดด้วยตัวเองนะ เฮาจั่งเอามาเว้าได้ค่ะพี่น้อง เว้าให้สู่พี่น้องฟังเนาะว่าผู้ใดอยากได้ อยากเกี่ยวไว อยากเกี่ยวไวกว่า ก็ให้ใส่ข้าวเจ้าค่ะพี่น้อง ข้าวเจ้าก็มันสิเห็นผลไวกว่า มันจะได้เก็บเกี่ยวเร็วกว่าข้าวเหนียว แต่ว่าข้าวเหนียวกะบ่ธรรมดาคือกันเด้อค่ะเด้อ นี่ข้าวอีเตี้ยแดง ซึ่งเนี่ยท่งเนี่ยแม่ใหญ่ธนาธรคือหว่านพร้อมกันเลย ก็เลยเห็นความแตกต่าง ก็เลยเอามาสู่พี่น้องฟังว่าข้าวเจ้าเนี่ยส่วนมากมันสิถอกไวกว่าข้าวเหนียว มันจะช้ากว่านะคะพี่น้อง แล้วสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งว่าข้าวตัวเนี้ยมันถอกประมาณเท่าใดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ข้าวเจ้าจัสมิน เพิ่นว่า แต่ว่าจัสมินมันก็มีหลายเบอร์ว่าซั่นเพิ่นว่า แต่แม่ใหญ่ธนาธรซื้อมาก็เพิ่นว่าข้าวหอมเบอร์ 5 เนาะ ก็เลยข้าวหอมเบอร์ 5 มันเป็นข้าวอีหยัง เป็นข้าวหอมจัสมินค่ะพี่น้อง เบิ่ง สิพามาเบิ่งฮวงใกล้ๆ ซึ่งฮวงเขานี่กำลังถอกมา ยังบ่สิดเกสรอยู่แม่ค่ะพี่น้อง ฮวงกะสิ เดี๋ยวสิวัดฮวงเขาให้เบิ่งค่ะพี่น้อง รวงก็จะประมาณนี้ ประมาณฝ่ามือค่ะพี่น้อง ซึ่งรวงจะบ่ยาวคือข้าวไก่น้อยลาวปานใดค่ะพี่น้อง นี่ แต่ว่าข้าวเจ้านี่เบิ่งบ่ยากดอกค่ะพี่น้อง ถ้าเขาถอกออกมาจังซี่ก็จะเป็นสีขาว รวงเขาจะเป็นสีขาว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้าวอีเตี้ยแดง ข้าวอีเตี้ยแดงออกมานี่มันสิเป็นขาวอยู่ที่แรก พอเขาสลิดเกสรรวงก็จะเป็นเริ่มเป็นสีคล้ำๆ สีดำๆ เนาะค่ะเนาะ เป็นตามสายพันธุ์ข้าวเจ้านี่ก็จะขาว ขาวเห็นไหม ขาวแบบว่าเป็นสีเขียวตองอ่อนน่ะแหม แต่ว่าถ้าเป็นข้าวเหนียว ข้าวอีเตี้ยแดงแล้วก็จะเป็นออกใหม่ๆ นี่ก็จะขาวคือกัน พอเขาสลิดเกสรก็เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีเป็นสีออกน้ำตาล ออกไปทางน้ำตาลดำ น้ำตาลคล้ำๆ ไปจังซั่นแหมค่ะพี่น้อง เบิ่งบ่ยากดอกข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ได้ ซึ่งสิมีตัวหนึ่งที่เป็นข้าวเหนียวซีพีตอง 8 เป็นรวงสีขาวขึ้นนี่แหละค่ะ คือข้าวเจ้านี่แหละ มีบ่กี่ตัว อัตราการอยู่ที่ทางนี้มันก็สิอยู่ที่ 80% ล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังเหลือหลายอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันพ้นขึ้นมานี่หลายอยู่ ทางนู้นก็จะนำนี่ เดี๋ยวสิมาเว้าให้พี่น้องฟังคลิปหน้าว่าข้าวนี่ ข้าวนาปรังมันสิถอกบ่พร้อมกัน เป็นย้อนสาเหตุหยัง เป็นเรื่อง เป็นแบบใด เป็นหยังข้าวคือถอกบ่พร้อมกันเนาะค่ะ พี่น้อง จะมี เอ้า นกอินทรีแม่ใหญ่ธนาธรคือคาไม้เอ็ดเลดจังซั่น คือบ่เซิน ทำไมไม่เซินล่ะ ไปพันทำไม มันก็บ่ย้านดอกค่ะพี่น้อง คือข้าวอันนี้ตามเบิ่งคลิปแม่ยายธนาธร คือข้าวเจ้านี่แม่ยายธนาธรสิเฮ็ดติดกันกับข้าวเหนียวไก่น้อยลาว สูงค่ะพี่น้อง ข้าวอันนี้สูงสูง มึงนี่ยังบ่ทันถอกอยู่ เป็นข้าวเหนียวคือสิถอกช้าคือว่าล่ะค่ะ กำลังจะเริ่มถอก กำลังจะเริ่มทั้ง แต่ว่าปลายฮวงพุ้นจะออกหลายแล้วค่ะพี่น้อง ก็สิฮวงยาวกว่า ฮวงยาวกว่าไอ้ข้าวเจ้ามังหันค่ะพี่น้อง นี่ ถ้าอีก ฮวงก็สิเลื่อยขึ้นมาบักหลาย ฮวงข้าวเหนียวคือยาวดีแท้ ฮวงข้าวเจ้าก็บ่ยาวส่ำฮวงข้าวเหนียวเนาะค่ะพี่น้อง มันจะถอกบ่พร้อมกันดอกค่ะ ข้าวนาปรังน่ะ เดี๋ยวเสียมาเว้ามื้อหลังว่าเป็นหยังเขาคือถอกบ่พร้อมกัน ไม่เหมือนนาปีนะคะ นาปีก็จะออกคลึบทีเดียวอยู่ นั่นค่ะพี่น้อง ออกแค่น้อยก็สิยาว ข้าวเจ้าก็จะไม่ยาว แต่ว่าคือมันอาจจะตรงเปรียบเทียบว่า ก็อาจจะร่วงถี่กว่าก็ได้ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง นี่ ข้าวเจ้า อันนี้ข้าวเหนียว หว่านวันเดียวกัน แต่ข้าวอันนี้กำลังตั้งท้องอยู่ อันนี้กำลังตั้งท้อง ส่วนอันนี้ถอกเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้างนี้ม่านค่ะพี่น้อง ใส่แล้วเบิ่งม่านเขาก่อน ยังไง มันจะตั้งท้องนี่ มันจะมีใบอันนี้ มันก็เริ่มว่ามันกำลังสิตั้งท้องค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่ว่า ที่ยังบ่รู้คิดว่าข้าวมันออกพร้อมกันนี่บ่แม่นเด้อค่ะเด้อ ข้าวเจ้าสิมีอายุสั้นกว่าข้าวเหนียว ตามอันนี้ เพราะว่าเพิ่นก็เลย เพิ่นทางภาคกลางเพิ่นก็เลยได้เฮ็ดสามเทื่อข้าวเจ้า ส่วนมากเพิ่นสิเฮ็ดข้าวเจ้า ทางอีสานก็เฮ็ดข้าวเหนียว ซึ่งมันอายุยาวกว่า งันกว่า แล้วแต่พื้นที่เหมาะกับปลูกอันใดก็อันนั้นเนาะค่ะเนาะ ตลาดทางพี้รับซื้อข้าวเหนียวหลายกว่า ตลาดเจ้ารับซื้อ ทางเจ้ารับซื้อข้าวเจ้า เจ้าก็ปลูกข้าวเจ้าค่ะพี่น้อง ทางนี้ซื้อข้าวเหนียว ทานโรคทนโรคก็อีเตี้ยแดง อันนี้แม่ใหญ่ธนาธรเพิ่งเฮ็ดครั้งแรกค่ะพี่น้อง ลองเอามาลงว่าข้าวเจ้านาปรังมันถืกทางอีสานตอนบนบ่ค่ะ กะเบิ่งตามภาพกะเป็นตาถืกอยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเขาสลิดเกสรหรือว่าเขาก้มเริ่มส่งนม เริ่มซุ่ม เริ่มหางใสจังซี่ แม่ใหญ่ธนาธรสิเอามาเบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อ สังเกตเบิ่งฮวงถี่ดูค่ะ เป็นตาได้หลายอยู่ <laughs> คลิปนี้ก็ขอไปก่อนนี่ก็แล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่ง เกษตรมือทำไร่ธนาธรนะจ๊ะเด้อ แม่ใหญ่ธนาธรพามาลงเลาะท่งค่ะมื้อนี้พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ